ครับผมก็ใกล้คอนเสิร์ตแล้วเนาะนะครับผม ten years of love นะครับผม The Star in Concert จะมาถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตอนนี้กำลังซ้อมหนักมากๆนะครับผมพวกเราก็เต็มที่กับกับทุก part จริงมีหลาย part มาก มีทั้ง part แบบว่าหลายคนก็มีส่วนร่วมนะครับผมรู้สึกไงบ้างครับน้องๆครับ
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะที่ได้เป็นส่วนร่วมในคอนเสิร์ตนี้นะคะ ก็เราซ้อมกันหนักมาก แล้วก็
ใช่
ถึงแบบใกล้ถึงเวลาแล้ว แต่ว่าบัตรคอนเสิร์ตก็ยังเหลือด้วย
ครับผมความพร้อมครับพี่โน่ครับ
ครับ
ความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนี่ซ้อมคอนเสิร์ต
ตอนนี้ก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดหกสาม
โอ้โห จุดหกสามคืออะไรพี่
อะไรนะครับ
จุดหกสามคือ
ลิตรคือว่าลิตรยังไม่ได้มา
อ๋อคือถ้าลิสต์มาปุ๊บนี่
ถ้าเกิดว่าลิตรมาก็จะกลายเป็นประมาณ แปดสิบ แล้ว
เออ
นะครับแล้วก็อาจจะต้อง train ในเรื่องของเอ่อการวิ่งมาราธอนทางไกลหน่อยเพราะว่าต้องใช้กำลังเยอะแต่ละคนคือต้องร่างกายต้องพร้อมด้วยแล้วก็เพลงต้องพร้อมด้วย
อ๋อเวทีใหญ่เวทีใหญ่
มันมีทุกอย่างไงจะมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเพลงเป็นละคร
เออ
เป็นละครเวทีเป็นอะไรคือมีหลายแบบ
มีหลาย part มีหลาย part
ใช่ใช่ต้องซ้อมกันเยอะหน่อย
นะครับผม
แปดสิบแปด เจ็ดสิบแปดจุดหกสาม
อันนะทั้งสามรอบจะเหมือนหรือต่างยังไงจริงๆแล้วทุกรอบมีความแตกต่างอยู่แล้วครับในเรื่องของของเรื่องของความสดนะครับผม
ต่างตรงวันด้วย
ต่างตรงวันด้วยใช่ครับผม
ว่า
แล้วคนดูด้วยถ้าวันนี้คนดูง่วงเราก็จะเล่นแบบแบบไม่ง่วงถ้าคนดูไม่ง่วงเราก็เล่นแบบง่วงเอ้ยไม่ใช่ครับเรารับรองว่าสามวันคือเราจัดเต็มแน่นอนแต่ว่าความความเหมือนหรือต่างเนี่ยมันมันมีเสน่ห์ของมันอยู่แล้วในความสดที่จะเกิดขึ้นครับผมผมเชื่อว่าแฟนคลับส่วนใหญ่ซื้อสามวันอยู่แล้วครับได้ไหมฮะน้องกั้ง
ครับ
น้องน้องน้องใหม่ตื่นเต้นไหมครับเจอกับพี่ๆครับ
ครับก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากครับก็จริงได้ร่วมงานกันตั้งแต่ตอนเพลงทำเพลงแล้วตอน เอ็ม วีก็เจอกันเยอะแต่ว่าครั้งนี้คือทั้งนั้นคือทั้งทุกคนเนี่ยขึ้นคอนเสิร์ตหมดเลย
อ่า อืม
เป็นอะไรที่น่าจะยิ่งใหญ่มากใช่ไหมครับแล้วพวกเราก็ซ้อมกันอย่างเต็มที่ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆครับ
ครับ พี่ๆให้คำแนะนำน้องๆยังไงบ้าง
ฮะ
ให้คำแนะนำน้องๆยังไงบ้างพี่ๆพี่การเหรอโอ้น้องๆเก่งอยู่แล้วครับเรื่องของความสามารถตั้งแต่เราเห็นตั้งแต่ในบ้านแล้วอย่างอย่างรุ่นน้องปีสิบเนี่ยก็เห็นว่าแต่ละคนก็จะมีทางของตัวเองอย่างอาเมนอะไรเงี้ยฮะเขาร้องเพลงเก่งมากน้องกั้งจะเป็นสายเต้นน้องซีดีพี่เต้นี่ก็เสียงก็แนวล็อกพี่โน่ก็ให้คำแนะนำอยู่แล้วนะครับผมผมเชื่อว่าแต่ละคนก็จะมีมีของของตัวเองอยู่แล้วนะครับแนะนำไม่มากอะไรนะตั้มเขาขายหน้าครับไม่ขายขำครับผม
ขายหน้าคือขายขายหน้า
หน้าตาหน้าตา
หน้าตาเนาะครับผมก็แล้วแต่พี่นะครับใคร
อ่า
target แบบนี้ก็ยินดีครับผม มาก็จะมีของผมก็จะมีแบบความสนุกสนานเป็นแนว
อ่า
entertain กันไปนะครับผมอยากให้คนดูได้แบบว่ามีเสียงหัวเราะกันบ้าง
ครับผม
เอ่อได้ฟังเพลงที่มันเป็นจังหวะที่แบบโจ๊ะบ้างอะไรบ้าง ได้ลุกขึ้นมาเต้นกันได้บ้างอะไรอย่างงี้เออ
อ่า ครับ ใช่ครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่วางแผง album นะครับผม ten Years of Love บทเพลงรักจาก The Star ก็มาเอ่อพวกเรามาขายซีดีกัน พร้อมลายเซ็นด้วยวันนี้แจกลายเซ็นด้วย แล้วก็เอ่อสำหรับ ดี วี ดี คอนเอ่อ ดี วี ดี album เนี่ยจะวางแผงวันที่เอ่อ
ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหก ยี่สิบหกมิถุนายนนี้นะครับผมซื้อ album ไปไปฟังกันก่อน ไปร้องเพลงให้ตามให้ได้กันก่อน แล้วก็มาเจอกันที่คอนเสิร์ต ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นี้นะครับผม เอ่อตอนนี้ใน album ten Years of Love ก็จะมีเพลงกาลเวลานะครับของของกันเองแล้วก็จะมีของน้องโดมนะฮะหนึ่งหัวใจ แล้วก็ของพี่บี้ตั้งแต่เพลงแรกเลยคือเพลงเอ่อรักแท้แปลว่าเธอ แล้วก็มีล่าสุดมีของแกงส้มด้วย
ความรักสวยงามเสมอ
ความรักสวยงามเสมอ แล้วก็พี่นีพี่จิ๋วด้วยชื่อเพลงว่า
รักที่เป็นของจริงครับ
รักที่เป็น
นี่นะครับผม
แล้วก็มีของกั้งล่าสุด
เพลง ของกั้งล่าสุดใช่
ครับผมเพลงจับครับ
จะ
ครับแล้วก็จริงๆมีพี่เต้ด้วยครับพี่เต้ชื่อเพลงด้วยมือของเธอ
ปล่อยเมื่อไหร่ครับพี่เต้ครับ
ครับด้วยมือของเธอครับก็วางพร้อม album วันนี้ครับ
อ๋อวันนี้เลยเหรอ
พร้อมกันเลยพร้อมกันเลย
รอโหลดกันได้รอโหลดกันได้นะครับ เพลงใหม่ของกั้งนี่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
ครับก็ก็อ่าคือเคยโชว์อยู่แล้วบ้างครับผมแต่ว่าในคอนเสิร์ตใหญ่ก็ต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าครับผมแล้วก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ครับเพลงนี้ครับ
อ่า อ่า
ของผมในคอนเสิร์ตก็ส่วนใหญ่จะเป็นโชว์โชว์เต้นครับ
อ่ะใช่เหรอพี่โดม
เฮ้ย พระเอกพระเอกพูดดีพระเอก
พระเอก
เต้นเต้นแบบไหนต้องไปเจอครับในคอนเสิร์ตแต่รับรองว่าในคอนเสิร์ตนี้แต่ละคนจะได้ทำอะไรที่แตกต่างออกไปนะครับแล้วก็ได้เห็นอะไรที่มันใหม่ๆแน่นอนครับผม เซอร์ไพรส์แน่นอนใช่ครับใช่ครับ ครับผม สำหรับหุ่นนี้คิดว่าเดี๋ยวซ้อมไปคงจะลดไปเองครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ซ้อมกันหนักขึ้นเรื่อยๆครับผม อะไรนะครับ ฝากถึงตัวเองนี่แหละครับซ้อมหนักๆแล้วก็เดี๋ยวจะลดลงมาเองครับผม
อ่าฝากครับพี่ตูมครับพี่ตูมครับฝากหน่อยครับผมคอนเสิร์ตครั้งนี้
ครับผมก็ฝากสำหรับคอนเสิร์ตนะครับ ten Years of Love นะครับก็อ่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยบัตรของคอนเสิร์ตเนี่ยนะครับจะมีให้จองเฉพาะวันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับเหลือเฉพาะวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับก็รีบไปจับจองกันเราจะได้มารื้อฟื้นความเป็นครอบครัวของเรานะครับสำหรับแฟนคลับแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยผมแนะนำให้เข้ามาอยู่ในครอบครัวพวกเราได้นะครับกับ The Star ของพวกเรา สิบ ปีมีหนนะครับยังไงก็ฝากด้วยสำหรับคอนเสิร์ตแล้วก็อย่าลืมนะครับซีดีของพวกเราวันนี้วางขายแล้วใช่ไหมฮะรวมถึง ดี วี ดี นะครับ box set จะเป็นวันที่ ยี่สิบหก นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็อุดหนุนกันเยอะๆครับผมเราจะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
ขอบคุณครับ